โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วย คือไหนๆผมก็จะรีวิวเซนทอสอยู่แล้ว วันนี้ก่อนจะรีวิวก็พาไปขุดแร่ ไปหาคนงานเหมืองแร่แล้วไปจ้องมัดกล้ามอันดิบเถื่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปไกล หลักๆเลยเนี่ยแร่ที่พวกเราจะไปขุดกันมันก็จะมีประมาณ ห้าสิบเจ็ด อัน ซึ่ง ผมขอพูดกันนะว่าผมไม่พาไปขุดทั้งหมด แต่ว่าพาไปให้ดูว่าตรงไหนมันมีแร่บ้างจะได้หาง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปนั่งหาเอง บอกเลยว่าตอนผมหาแรกๆนี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นกันเลยทีเดียว คือแบบว่า มันมันมุดอยู่ใต้ดินแบบเยอะมากอะจนหายากแล้วผมก็แบบมึงเอาไปซ่อนไว้ทำไม อ่าอืมเอาโอเค เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกนะ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปลดล็อกจุด teleport ก็รู้ไว้ว่าทางเข้าเออมันอยู่ประมาณตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็ต้องเดินมาตามทางตรงนี้แล้วก็มุดเข้าไปในรูหนอนตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปเจอบอส เอ่อบอสหัวขวดนะครับ ที่เอ่อกวนประสาทเหลือเกินใน Abyss สิบสองเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้วัยรุ่น โอเค teleport มาตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรา teleport มาแล้วนะครับ จุด warp มันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ประเมินว่าไม่ใช่ประเมินประมาณว่าหันหลังไป แล้วก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าผมลืมจัดทีม <laughs> โอเคมาว่ากันด้วยการจัดทีมคนงานขุดเหมืองแร่นะครับ ผมก็จะแบบ เอาตัวนี้ไปกาหมิงนะครับ แล้วก็ อ่าเจียนซินไม่ใช่เจียนซิน <laughs> ติดติดไอ้นี่ติด Wuthering Waves มา เซียนหยุนนะครับ มันคือเซียนหยุนนะเออเซียนหยุน แล้วก็ อ่าใครดีวะระหว่างเวนตีกับเสี่ยวเอ่อตัวบินที่จริงใจกับตัววิ่งไวที่จริงใจ เอาตัววิ่งไวที่จริงใจแล้วกันครับ มา ตัวเล็กพลังสูงนะฮะ ไป ลุยกันเลยครับผม เริ่มจากการขุดตรงนี้ก่อนเลยนะ เราจะใช้กาหมิงตีนะครับ เพราะว่ากาหมิงตีไว จริงๆก็เอาซายุมาได้ แต่ว่าซายุเนี่ยจะค่อนข้างตีแร่ช้านะครับ ซายุนี่ประมาณตีประมาณสี่ที กาหมิงตีสามทีนะ กาหมิงตีไวกว่านั่นเอง ก็เลยให้เอากาหมิงมา ส่วนลมสองก็ใส่เอาไว้วิ่งไว speed run จะได้วิ่งไวๆ ตีไวๆอะไรเงี้ย เออ ตีไวเกี่ยว <laughs> มันไม่เกี่ยวกับตีไวเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ชวบชวบอ่าเคลื่อนที่ด้วยความไวแสง นะ แล้วก็ค่อยๆไป แล้วก็มาเกาะตรงนี้ เกาะทำไม <laughs> ไม่รู้ไม่ทราบ แล้วก็ตรงนี้สังเกตในแผนที่ว่ามันจะมีแบบเออให้ไปหยิบของข้างใน แต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ แต่ว่าผมไปให้ดูนะ คือมันจะมีดอกไม้อันนี้ มันจะเป็นของขึ้นชื่อของซูเมรุอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าใช้กับตัวอะไร ขี้เกียจหาข้อมูลนะครับ ปล่อยมันผ่านไปนะครับ เราก็ไม่ต้องมาเก็บ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเซนทอสนะ ไม่เกี่ยวกับเซนทอส ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า เรียกเซนทอสนั่นแหละ ไปไปไป ต่อไปนะครับ ให้เราเดินตรงมา เห็นข้างบนนู่นไหม อ่า เราจะปีนตรงนี้ก็ได้ แต่เราไม่ปีนนะครับ เราจะมาปีนฝั่งนี้แทน <laughs> เห็นแล้วมันดูยากลำบากไงฝั่งนู้นอ่ะ มันดูแบบปีนแล้วจะตกได้อ่ะ ก็เลยแบบว่าย้ายมาปีนฝั่งนี้แทนนะ พอเราปีนขึ้นมาเราก็จะเจอแร่ของเซนทอสอีกหนึ่งอัน โอ้โหตีไปเราก็ได้เก็บ โอ้ double โอ้โห double double แจ๊ะ ได้แบบ double แจ๊ะด้วย แล้วก็มีตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ ค่อยๆเก็บไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่ะ จับ โอ้โห เรียบร้อย ต่อไปข้างหน้าอีกประมาณสองอันนะครับ ชึบ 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 โอ้โห เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ โอเค ได้มาเพิ่มอีกสองอันนะครับ แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเดินต่อไปอีกหน่อยเหมือนจะมีนะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่แต่ต้องแน่ใจแล้วแหละ เดี๋ยวขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ใช่แล้วเนี่ยเห็นปะมีอีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่า แล้วก็เก็บให้หมดไม่ใช่อันหนึ่ง สามอัน <laughs> แล้วให้เยอะซะด้วยไง เออ เราก็จำผิดนะครับ คือผมมาครั้งที่สองนะ แต่ก็พอรู้รูทางอยู่บ้างนะ โอเค ในส่วนของไอ้รูนี้นะครับ ก็จะเกลี้ยงแล้วนะฮะ คือเกลี้ยงแล้วนะ มันจะไม่มีแล้ว มันจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้ามีอีกก็เออช่างมันแล้วกัน <laughs> ปล่อยเพื่ออันสองอันเองนะ ต่อไปนะครับ คือเราสามารถที่จะขึ้นมาตรงนี้ได้ มันมีอันนึงอ่ะ อันนึงเลยนะเว้ย จะปล่อยผ่านนะ <laughs> ไหนๆก็รู้แล้วไม่ต้องปล่อยผ่านหรอก อันนึงก็เอา ไป นี่อันนึง <laughs> เฉียวนี่ มึงดูโลภมากเนาะ <laughs> คือแบบ อันนึงอ่ะ อันนึงก็เอา เออเก็บเก็บไปนะครับ เผื่อมันขาดอันนึงไง เออ เราก็เก็บไว้ก่อนเนี่ยเห็นว่า เออ ไง ดีงาม ดีงามมาก อ่า โอเค ต่อไปมันจะเป็นสองที่ มันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงรูนี้ หน้าปากรู แล้วก็จะมีตรงนี้ ถ้าเกิดใครเดินเข้าตรงเนี้ย อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปอะ ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็ไปเจอไอ้ขวดเนี่ยนะ ก็จะเก็บไปเลยจากตรงนี้นะ แล้วก็มีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ไป ไปลุยกันดีกว่า ไปนั่งเก็บแร่ โอ้ คนงานขุดเหมืองแร่ครับผมกาหมิง ไป ค่อยๆไปทีละจุดนะครับทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันมีน้อยนะ <laughs> ที่จริงมันไม่ต้องเดินมาก็ได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมาเก็บก็มาเก็บได้นะครับ ผมก็พยายามนำทางให้นะครับ รู้ตรงไหนก็บอกประมาณนี้ โอเค น่าจะขุดเป็นชาตินะ ถ้าเอาตัวนี้มาขุดเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาตัวนี้ เออ ไปกาหมิง ได้มาหนึ่งอัน <laughs> คุ้มไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มกับการเดินมาไหม ถ้าเกิดคุ้มกดเก้านะ <laughs> ไปไปอีกที่หนึ่ง มันยังมีอีก มันยังมีอีก แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเดินช้านะครับ ไม่สปีริตเลยวะ ต้องมาเจอตัวอะไรอีกวะเนี่ย ไม่ตีแล้วกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาตี ไม่ได้มาล่อใครนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ครับ ไม่ ไม่สนใจ ปล่อยไป อ่า ตีแรกไปฟึบ อ่า หนึ่งอัน เฮ้ย ได้สองอัน ได้ double ว่ะ โอ้ double แจ๊ะ ต่อมานะครับ มันจะมีจุดนี้นะครับ จุดนี้ อ่า เรา teleport มาก่อน คืออันนี้มันก็จริงๆมันก็หาง่ายนะ แต่ว่าเราเดินทางไกลนิดนึง มันจะมีประมาณสามอัน ถ้าโชคดีเราก็จะได้ double แจ๊ะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โชคดีเราก็จะไม่ได้นะครับ เห็นไหมข้างหน้า ข้างหน้า เห็นปะ เห็นปะ เออ ตรงนั้นมันจะมีสองอันนะครับ แล้วก็จะมีข้างในเนี่ยอีกอันหนึ่งนะ จำได้ จำได้แม่นเลยนะครับ อ้อ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> มันชินอ่ะ มันชิน กลัวมันตกตาย เพราะว่าเกนชินมัน fall fall damage อะ ไอ้ damage ตกมันค่อนข้างแรง กลัวมันจะตกตาย ไม่ใช่อะไรหรอก มันจะไม่เหมือน Wuthering Wave Wuthering Wave เขาตกมาสูงมากเลยนะ แต่ว่าเลือดลดไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เลือดลดไปแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง Wuthering Wave อะ แต่เกนชินคือแบบถ้าตกประมาณเท่า Wuthering Wave อะ คือตายเลย <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว จะปล่อยตกลงมาล่วงตุยไม่ได้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัน ตรงพื้นที่นี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอ่อ มีแค่สามอัน <laughs> ไม่มี double แจให้หน่อยเหรอ อยากได้ double แจมันจะได้เยอะๆหน่อย จุดต่อมาก็มันเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเราจะต้องทำ quest ของ อารานาระ ใช่ป่าวะ มันไม่ใช่อารานาระว่ามันมันคือโซระ เออ เราต้องทำ quest ของโซระก่อนนะครับ ไอตัวแดงๆเนี่ยนั่นไอตัวเนี้ย ต้องทำ quest ของ อีหมอนี่ก่อน เนี่ย ไอหมอเนี่ยไปนั่งทำให้เสร็จเลย ไม่งั้นเราเข้าไม่ได้นะครับ โอเค ไปพูดถึงแผนที่ตรงนี้ต่อ หลังจากเราทำ quest อันนึงเสร็จไปแล้วมันจะเปิดประตูตรงนี้ ซึ่งก็เราเดินจากตรงนี้แล้วก็เดินมุดเข้าไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ quest เรามุดเข้ามาไม่ได้นะครับ อ่ะ ไป teleport ไปเลยแล้วกันนะครับ พอเราเข้ามาแล้วทำ quest เสร็จแล้วนะ เรามุดมุดมาจากทางนี้เนี่ยทางนี้ มุดมาจากทางเนี้ย คือตอนแรกมันจะเป็นประตูที่ถูกล็อกไว้นะครับ อ่า แบบเร้าใจเลย เราไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ จะเป็นแบบผนึกอะ ผนึกแบบใหญ่ๆ เบิ่มๆเลยนะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ เราต้องทำ quest ก่อนครับ ทำ quest เสร็จก็เข้าได้นะ ไม่มีอะไรยากยาย ยากยาย <laughs> ยากยาย what is sun ยากยาย ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าใช้เวลามากมาย <laughs> ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งแร่สองแร่ที่เราเจอนะ อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะตีไป อ่ะชึบ ชึบ อ่ะชึบ อืม โอเค ผมไม่ได้ตัดภาพไปไหนนะ ก็ยังอยู่ที่เดิม เหมือนที่อยู่ตอนตัดมาเมื่อกี้อะ โอเค ผมก็ไม่ได้ตัดภาพมาไกลอะไรนักนะครับ ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ แค่มาดูพื้นที่ก่อน ตรวจสอบพื้นที่คร่าวๆนี่ครับ อ่ะ ตรงนี้เหมือนจะมีหนึ่งอัน ใช่นี่ มีหนึ่งอันจริงๆด้วย แล้วคือเมื่อกี้ก็เดินออกมานะ เดินออกมาแต่ไม่เก็บ หมายความว่าไงวะ โอเค จุดต่อมานี้ค่อนข้างที่จะอยู่ข้างในประมาณแถวช่วงช่วงเนี้ย ประมาณคือคือเนี้ย ค่อนข้างที่จะเร้าใจนะ เราอาจจะต้องเอ่อมุดเข้าไป <laughs> สักพักหนึ่ง อ่ะ ไป บินไปถลาลมไป เมฆขลา <laughs> เซียนหยุนกูกลายเป็นเมฆขลาแล้ว <laughs> ล่าสุดเซียนหยุนเป็นเมฆขลานะครับ โอ้โห โคตรเท่ มันไม่ใช่ท่าสายฟ้าด้วยนะ มันเป็นท่าท่าลม เมฆขลาล่อฟ้า ใช่ป่าวะ <laughs> ในวรรณคดีอ่ะ ไม่ได้เรียนนานแล้วนะครับ ก็แบบนึกถึงเฉยๆอะนะ แบบอะไรสายล่อฟ้าเมื่อก่อนเรียน เออ เอ่อ ทางนี้เราจะต้องมุดอุโมงค์อ้อมแบบอ้อมโลกมากเลยอะ คือเหมือนมันเข้าไม่ได้อะทางนู้นอะ <laughs> เราอาจจะต้องอ้อมโลกนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เราวนมาเพื่อเก็บแร่อีกอันหนึ่งด้วยแหละ ก็จะมีตรงนี้อันหนึ่งนะครับ ขุดไป คุ้มไหมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย double แจ๊ะ คุ้มคุ้มคุ้ม มี double แจ๊ะนี่คุ้ม คือแบบว่าผมจะต้องถามทุกครั้งอะว่าแบบคุ้มไหมเนี่ย <laughs> คือมันเดินไกลเว้ย ไม่ใช่อะไรหรอก เอ่อ ตรงนี้เป็นห้องห้องหนึ่ง เหมือนห้องปฏิบัติการ รู้สึกว่าจะมีชั้นสองใช่ไหม น่าจะอยู่ชั้นสองนะ ถ้าจำไม่ผิด เราอาจจะต้องขึ้นบันไดไป ไม่ใช่ขึ้นบันไดขึ้นลิฟต์ อ่ะ เปิดลิฟต์ไป แล้วเราก็ขึ้นไป ไปเลย โอ้ สะอึก เมื่อกี้ สะอึก เลยแบบ dead air โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า มีตรงนี้อีกอันหนึ่ง เออ เออ จะสะอึก อ้อ สเลดก็ติดคอ อืม อ่ะ กินน้ำกินน้ำ อ่ะโอเค ขุดแร่ต่อ ตรงนี้เราก็ เหมือนมีอันนึงอยู่ประมาณนู่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เราต้องแบบส่องสายตาต้องว่องไวนะครับ ไม่งั้น <laughs> พลาด อุตส่าห์เข้ามาแล้วขุดให้มันครบๆหน่อยนะ สามอัน แม่อุโมงค์นี้ <laughs> เดินมาตั้งไกล เดินแบบจากตรงเนี้ย จากตรงเนี้ย เดินมาฟรึบอ้อมมานี่ ได้สามอัน เราใจจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่แบบผมนะ เราก็ทำการเดินมาอีกสักนิดหนึ่ง เหมือน เหมือนจะมีประตู เหมือนจะมีประตูแถวนี้ ให้เราเปิดได้นะครับ อ่ะ นี่ไง นี่ไง ช่องนี้ ช่องนี้ อ่ะ เดินมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ครั้งหน้าเรามา เราจะได้แบบมาอยู่ห้องนี้แล้วเราก็เดินเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเดินอ้อมแบบผม แต่มันก็ไม่ต่างกันบอกว่า คือแบบเดินมาถึงนี่แล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องเดินเข้าไป <laughs> แล้วก็มาเก็บตรงนี้อีกอะ คือแม่งเดินสั้นลงประมาณ เอ่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เออ เดินสั้นลงแหละ เออ ก็มาเพิ่มเติม เปิดประตูด้วย <laughs> จะได้ไวขึ้นนะ เอ่อ โอเค จุดต่อไปจะอยู่บนหัวเรานี่แหละนะครับ จะอยู่แถวช่วงประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็มีที่ teleport อยู่ประมาณสองที่ คือตรงนี้กับตรงนี้ เลือกเอาว่าจะไปตรงไหนผมมาตรงนี้แล้วกัน มันมาได้สองทาง สองทางนะครับ เอ่อ เออ โอเค อย่ามาตรงนี้เลยดีกว่า <laughs> เราย้ายที่กันเถอะครับทุกคน <laughs> ผมไม่อยากปีนผาเข้าใจไหม เกมนี้มันปีนผานานมากเลยนะ เรามาที่สูงๆก็ดีแล้วนะฮะ มาตรงนี้แหละง่ายดี <laughs> ไปตรงเมื่อกี้คือไปนั่งปีนผาชำเรียบร้อยอะผมบอกเลย นานแบบนานกว่าจะขึ้นมาได้ไม่ต้องขุดแล้วแหละนะ ไปปีนผาไป <laughs> ตรงนี้เหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่ของที่เราต้องการนะครับ เอ้ย หรือว่าเป็นของที่เราต้องการแต่อยู่ด้านล่างวะ น่าจะอยู่ด้านล่างมั้ง เออ ใช่ใช่ใช่อยู่ด้านล่าง อยู่ด้วยกันมั้ง อยู่ข้างในหน่อย นู่นไง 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 เห็นว่าแดงๆอ่ะ เออ เราก็ทำการ steal อย่าหันหน้ามานะครับ อ๋อ steal steal แร่ อย่าหันหน้ามา ไม่อยากสู้มันหันหน้ามาแล้ว อ๋อ มองซ้าย อ๋อ มองขวา <laughs> ทำอะไรอะ รอ เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ คุณข้ามให้ห้ามให้เขาเล่นคุณ ไม่ใช่ข้าม ห้ามให้เขาเล่นคุณ อ่ะ ขุดแร่ไป อ่ะ ชึบ ได้สามอันไม่มีดับเบิลแจ๊ะเลยอะ ไม่มีแถมหน่อยเหรอ มาขุดทั้งทีก็แถมสักอันนึงจะได้ชื่นใจ อ่ะ มาอีกอันนึง ไม่มีแถม อู้ไม่มีแถมเลย โอเค จุดต่อมาจุดนี้ค่อนข้างที่จะ เอาเร้าใจ <laughs> ไม่ใช่เร้าใจตรงไหนนะ เร้าใจที่ พวกน้องๆที่ยังไม่ได้ทำ quest ไปทำ quest <laughs> ใช่ มันจะต้องเป็นหลายที่ที่แบบจะต้องปลดล็อก quest อยู่เรื่อยเลยวะ นะ ไปทำ quest นะ ไปทำ quest เราจะได้ปลดล็อกอุโมงค์ตรงนี้ เหมือนทางเข้ามันจะอยู่ช่วงประมาณ เอ่อ หันหน้าไปข้างบนนู้น โอ้โห ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพาไปดูก่อน เราจะพาไปดูจุดที่มันจะต้องเปิดก่อนนะ อ่ะ ค่อนข้างที่จะเร้าใจในการทำ quest นะครับ อ่า แล้วนี่ผมมุดมั่วหมดเลย เองมุดมั่วหมดเลยนี่ เนี่ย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 มันจะเป็นประตูนะครับ คือเราจะต้องทำ quest แล้วเดี๋ยวเขาพามาเปิดประตูนะ ถึงจะเข้ามาได้ เออก็ค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วก็เร้าใจ <laughs> ใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วก็โชคดีไป ตามผมมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป mark จุดก่อน โอ้ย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 ปวดหัวมันนะ คนดูบอก โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ พี่พาไปไหนเนี่ย โอเค หลังจากที่เรามาจุดนี้แล้วนะครับ อ่ะ ให้เราเดินมา ตรงนี้ มันจะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็จะค่อนข้างเร้าใจนิดนึงนะครับ ก็ตอนแรกอาจจะงง ก็ต้องเปิดโซละมานะครับ พ่อหนุ่มน้อยตัวสีแดงนะ เปิด skill E อ่ะ E อย่างนี้แล้วก็ไปเลยนะครับ อ่ะ สามารถที่จะเปิดล็อกประตูนะครับ แล้วก็เข้าไปได้เลย จะมีแร่ให้เราขุดอยู่นะ แบบ easy นะครับ แล้วก็มี สองสามอันนะนะ มาขุดตรงนี้ก่อนนะ ได้ชวบได้หนึ่งอัน อะชึบได้อีกสองอัน แล้วก็ข้างในข้างใน ตรงนี้ตรงนี้ อีกประมาณหนึ่งอันอะชึบอะชึบนี่นี่หนึ่งอัน สวยงาม แล้วก็ข้างล่างเออบอกเลยว่าไม่เกี่ยว เป็นดอกไม้ที่อยู่ อันเดียวกับไอ้ตรงในถ้ำนั้นน่ะเออ ซึ่งก็ไม่รู้เอาไปอัพตัวอะไร แล้วผมก็ไม่คิดจะดูด้วย <laughs> ก็จะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ตามทางมาเลย นะ ชึบเก็บไปอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ มุดเข้าไปในถ้ำ เอ่อ งงไหมเนี่ย <laughs> ผมกด skill อะแล้วแบบแบบเอ้ย มันเวียนหัวอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจพื้นที่ บางคนงงนะเว้ย ขนาดผมกดเองผมยังงงเลย อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไปมุดลงมุดแร่อ่ะอ่ะผมเดินดีกว่านะครับ เดินจะได้แบบดูง่ายๆนะ ไม่งั้นจะแบบเร้าใจแน่นอน กดบินไปอะอะไรวะเนี่ย พื้นที่กูอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดตัวเองยังงงอ่ะ คนดูไม่งงได้ไงวะ เอาไปสองแร่ แล้วก็เหมือนจะมีข้างล่างอีกประมาณหนึ่งหน่วยปะ ข้างล่างหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยหรือเป็นหนึ่งดอก โอเคเป็นหนึ่งดอก เร้าใจจริงๆ โอ้โห ปีนมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย ปีนขึ้นมาเลยนะ แต่ว่าพื้นที่ต่อไปค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าน่าจะเป็นแร่ของเซนทอสแน่นอนนะครับ เราจะต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นประตูที่ปิดไว้แต่มันไม่ได้ปิดไว้นะ โอเค มาทางนี้ก่อนเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ทำ quest ไม่ได้เปิดประตู <laughs> ไปเปิดให้เรียบร้อย <laughs> ผมไม่ได้มาสอนทำ quest ด้วยเดี๋ยววันนี้ <laughs> ข้ามๆแล้วกันนะครับ อ่ะ ไปทำเอาเอง อ่ะ มาตีชึบ โอ้โห ขุดแร่ไป ได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เดินตามทางตรงนี้เข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะครับ นิดนึงนะ นิดนึงแล้วเราก็จะเลี้ยว เลี้ยวลบ ล็อกหลบแล้วตบด้วยซ้าย เอาไม่ใช่ ใจเย็นๆ ตรงนี้นะครับ เหมือนข้างล่างนี่แหละ แถวๆนี้แหละ น่าจะมีอีกอันนึงนะ เออไม่ไม่มันเป็นดอกไม้ มั่วแล้วเนี่ย แม่งมั่ว ตัดออก ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ตัดออก ไม่ตัดออก เดินต่อนะครับ เดินต่อ มันจะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดออก มันยังมีอยู่เห็นว่าเออเราก็เดินตามทางพี่มาเลยนะน้องๆ <laughs> ได้หนึ่งแร่ได้หนึ่งแร่เออเห็นนะไม่ไม่ไม่ใช่หนึ่งแล้วสองสองสองได้สองแร่ได้สองแร่ เออนี่ อาชืบ เหมือนผมจะลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> โอเค เอ่อ วาร์ปกลับมาตรงห้องปฏิกรณ์สักครู่ มันจะเป็นห้องตรงกลางก่อนที่เราจะเข้าถ้ำไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราเดินมาจริงๆ เมื่อกี้คือผมเดินลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม ผมลืมอันหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ <laughs> ข้างๆกันเลย ข้างๆกันเลยนะ ก็อุ้ยได้ double แจ๊เลย double แจ๊อ่ะ เก็บไปนะครับ อย่าลืม อย่าลืมตรงนี้ อุตส่าห์เข้ามาทั้งที เก็บให้ครบนะ นะ ห้ามลืม ห้ามลืม อันหนึ่งก็เอา โอเค จุดต่อมาเราจะกลับมาที่ตรงกลาง teleport มาจุดนี้จริงๆ คือผมอยู่แล้วแหละนะ ก็เป็นห้องปฏิกรณ์ตรงกลางที่เคย เอ่อ ได้พูดไว้นะครับ ให้เราบินมาเลยนะ เราก็จะแบบเดิน เออ ตรงนี้ไม่น่างงนะ ก็บินเข้ามา บินเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามา ตอนนี้ผมจะไม่บินละ <laughs> เดี๋ยวมันจะงง เดี๋ยวมันจะงง อ่ะ ไป เดินเข้ามา ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อ่า เดินผ่านไปเลย แล้วก็บินชวบ อ่า เลี้ยวหน่อยนะ เคี้ยวคดเข้ามาข้างใน ประมาณช่วงแถวนี้ นี่ ข้างล่าง มันจะมีแร่ให้เราขุด แล้วก็ขุดไปนะครับ พลังแห่งคนงานเหมืองแร่นะ ขุดไปหนึ่งอัน แล้วก็จะมีตรงนู้นอีกประมาณอันหนึ่งมั้ง อันหนึ่งหรือสองอันไม่รู้ อ่ะไม่แน่ชัด ก็ขุดไป ชึบ ฟรึบโอ้โหโอเคโอ้ครบประมาณสองอันจากชั้นใต้ดิน แต่ว่าแต่ว่ามันยังมีทางอีกประมาณสองอันน่ะเราห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วขุดตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เดินตามขึ้นมาตรงช่องกลางพลังลมตรงนี้นะครับ มันจะมีสองอันเราจะพลาดไปได้ยังไง เราต้องเก็บให้ครบ มาทั้งทีต้องเก็บให้ครบนะ อุตส่าห์มุดใต้ดินมาเห็นปะเออ ไปเก็บไป เอ๊ะได้มาอีกหนึ่งอัน อันนี้ double แจ๊ไหมแถมให้หน่อยไหมแบบ double แจ๊ double แจ๊เอายังยังไม่ออกไม่ออก ได้อันเดียว โอเค ก็ครบแล้วสำหรับชั้นใต้ดินนะครับ ก็เป็นแบบ แล้วไอ้ชั้นใต้ดินที่ผมหมายถึงก็คือชั้นใต้ดินตรงเนี้ยนะ หมายถึงว่าตรงเนี้ยมันครบแล้ว <laughs> ส่วนเอ่อไอ้ชั้นอันนี้นะครับอ่าชั้นนี้ชั้นนี้น่าจะไม่มีนะครับ ไม่มี หรือมีก็ถ้ามีอันเดียวก็ ไม่ค่อยคุ้มที่จะเข้าไปเก็บสักเท่าไหร่เอาปล่อยมันไปแล้วกัน <laughs> มาจุดนี้ดีกว่านะครับ จุดนี้ อันนี้มีเยอะกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะขุดได้เยอะกว่า แล้วก็มาจุดนี้ดีกว่า อันนี้ก็แบบเออ teleport มาก็สองอันแล้วอะโอ้โห คุ้มคุ้มกันเลยทีเดียว ได้ทั้งสองอัน แม่เร้าใจเหลือเกิน ต่อมาก็เดินมากลับหลังมาอีกสักหน่อยหนึ่ง ตรงนู้นเห็นปะเออ มันจะอยู่ใกล้ๆกัน มันอยู่ใกล้ๆกัน ขุดแปะเพิ่ม อีกอันหนึ่งฟึบอุ้ยได้ double แชร์ด้วยสองอันแล้ว โอ้โห ได้เยอะกว่าเดิม โคตรสุดยอด ไปบินกลับมา <laughs> บินกลับมาจากนั้นเราก็เดินตรงมาตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นอะแดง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 เออนั่นแหละมันเป็นแร่ แล้วก็แบบบินไป แล้วก็เดินมา ขุด มัน ขุดไปชึบ อะชึบชึบ แล้วก็จะมีตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดินไปนะครับ ถ้าเรามีซายุเราก็เอาซายุกิ้งไป นะแต่ผมจะใช้เสี่ยวคุราดาไนไปนะคุราดาไน เออได้สองอันนะคุราดาไนอ่ะ คุราดาไนอ่ะไปอุ้ยได้สองอันด้วยว่ะมีสองอันที่อยู่ในสองอันอีกทีนึง สามอันโอเคมีสองแร่แต่เราขุดได้สองอันเว้ย แล้วไอ้ข้างหน้านี่คือบอกจุดเก็บของวิเศษนี่คืออะไร อ๋อดอกไม้อันนี้อีกแล้ว คือแบบดอกไม้อันนี้มันจะอยู่ทุกที่ที่มีแร่ตลอดเลยเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมสงสัยคู่กันอ๋อจุดต่อมามันจะเป็นซอกหลืบตรงนี้นะครับให้เรามาขุดแถวๆซอกหลืบนี่แหละก็ teleport มาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำ quest <laughs> ไม่เหมือนในจุดที่แล้วไอ้จุดที่แล้วนี่โคตรเร้าใจเลยว่ะแม่งทำ quest แบบ อนาถดีนะชอบ <laughs> ยังไม่ได้ทำอ่ะอนาถแต่ไอ้คนทำอ่ะไม่อนาถเว้ยคนทำก็คือผมเนี่ยไม่อนาถแล้วคือเอ้ยก็เดินเก็บได้ ชิวๆคนยังไม่ได้ทำ quest อ๋อ แย่หน่อยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ quest อ่ะ ถ้าใครจะมาเก็บก็ค่อนข้างที่จะเร้าใจพอสมควรนะ เอาจริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่ของอัพหายากนะ เพราะว่าเราต้องทำ quest แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ quest แล้วมันก็หาไม่ยากหรอก อย่างน้อยก็ยังหาง่ายกว่าด้วงของไซโน่ล่ะ เจอด้วงไซโน่เข้าไปทีนี้มึงเร้าใจแน่นอน ไซโน่เป็นตัวเดียวที่ผมอยากเล่นนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเดียวที่ผมยังไม่อยากอัพนะ เพราะว่าด้วงหายากสุดๆ ขี้เกียจ คือแบบโอ้แต่ละตัวกว่าจะหาได้ เร้าใจจริงๆ จุดต่อมามันจะมีประมาณสามอัน เราจะต้องไปมุดถ้ำอีกแล้ว ซึ่งถ้ำที่เราจะมุดคือมันอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเดินจากตรงเนี้ยมายังตรงนี้ มันจะถึงหน้าปากถ้ำอ่ะว่าแล้วก็ไปเลย teleport มาเลยนะครับ เผลอๆที่ผมเก็บครบด้วยนะในคลิปนี้เนี่ย ห้าสิบเจ็ด อันมั้ง ทั้งหมดอ่ะ น่าจะเก็บครบอยู่แล้ว เออ ไปเดินไป อ่า ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เอ่อ ต้น ต้นไม้อ้วน <laughs> ไอ้บูบี้ไว้บูลลี่ต้นไม้ ต้นไม้อ้วน ดูต้นมันดิ ต้นเบลอเลย ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ เอาไป ได้หนึ่งแร่ แล้วก็จะมีข้างในประมาณสองอันนะครับ ข้างในสองอันนะครับ ไอ้พวกโจรบ้าพลังมันต้องมาสนใจมัน เราจะมาขุดแร่ เราไม่สนใจโจร เอ้ย แต่เราจะไม่สนใจก็ไม่ได้ดิ เพราะว่าตอนแรกอะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้เก็บกล่องตรงนี้ เราจะต้องไปตีโจรก่อน ไปตีโจรเสร็จแล้วเห็นกรงตรงนั้นไหมเนี่ยที่โจรยืนออนเห็นปะชี้อยู่นั่น ไอ้หมอเนี่ยเนี่ยที่มันยืนอยู่ตรงนั้น เออ มันจะมีไอ้ตัวเขียวๆตรงเนี้ย มันถูกขังอยู่ข้างใน เราจะต้องไปตีไอ้โจรพวกนี้ก่อน แล้วก็เอาไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยมาปักไว้ตรงนี้ ตอนแรกตรงนี้มันปิดไว้ไง เป็นประตูนะ ก็ไปทำก่อนให้เรียบร้อยไปตีโจรนั่นแหละเอาง่ายๆ ไปตีโจรเสร็จแล้วค่อยมาขุดตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บกล่อง ยังไม่ได้ปลดล็อกประตูตรงนี้นะ ก็ไปตีโจรก่อนนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ตีกอง ตีกองโมโหลากา เราจะต้องดูแชท เอ่อ จี พี ที ที่ยังไม่เปิด เอาช่างมันแล้วกัน จุดต่อมานะครับ ก็ตอนแรกผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเอ่อออกมาจากไอ้ถ้ำนั้น ใครที่ยังไม่ปลดล็อกจุด teleport ตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดใครปลดล็อกมาแล้ว teleport มาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เดินมา เดินมาแบบเร้าใจ เดินตรงมาเลย แล้วก็เดินมา มันจะอยู่ใต้ ใต้อานัต ใต้ภูเขาตรงเนี้ยนะครับ เดินมาแล้วก็จะมีทางลงอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่งมันจะอยู่ประมาณช่วงแถวๆนี้นะครับ ก็นี่เห็นปะมันจะมีเอ่อ เอ่อไม้อะไรก็ไม่รู้สิ่งก่อสร้างนะครับ เต็มไปหมดเลย แลนด์มาร์คนะครับ ก็เดินมาปุ๊บปลดล็อกจุด teleport ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ตามผมมาเลยเราจะมุดถ้ำกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว โอ้โหจะเสร็จแล้ว จุดสุดท้ายไปบินเข้าไปเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะก็เดินตรงเข้ามาเลย เดินตรงแบบเร้าใจ จุดตรงนี้ก็จะมีประมาณสามอันมั้ง มีน้อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ว่าสามอันก็เก็บๆไปแล้วกันนะครับ จะได้ครบๆเนี่ยเราจะได้อัพเซนทอสแบบเร้าใจ เซนทอสเราจะได้เติบโตแล้วก็มีพลัง พลังสูงทรงพลัง เนี่ยสามอันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ขุดเสร็จก็ไปพักผ่อนได้เลย <laughs> เพราะว่าครบแล้วนะครับ ไม่ครบก็เกือบครบอะผมพูดแค่นี้แหละ เออได้ double แจ๊ด้วยเป็นไง เพราะว่าเหมือนผมจะพามาเกือบทุกที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ฟันธงว่ามันครบหรือไม่ครบนะ ไม่อยากฟันธงให้ อ่ะโอเค ถือว่าเราไปครบเกือบทุกที่แล้วกันนะครับ แต่จริงๆมันน่าจะครบแล้วด้วย <laughs> นะ ก็ เราก็มาดูเลยว่าเราได้ผลประกอบการมาเท่าไหร่ ตอนแรกผมมีห้าสิบสามนะ ห้าสิบสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบ ห้าสิบสาม ใช่ไหม เปิดเครื่องคิดเลขเหอะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบ ห้าสิบสาม เท่ากับ ห้าสิบแปด ก็ในนั้นมันเขียนไว้ว่า ห้าสิบเจ็ด เราก็ได้ double แจ๊ะมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่ามันครบแล้วกัน <laughs> เดินครบหมดแล้ว มันเขียน ห้าสิบเจ็ด ได้มา ห้าสิบแปด มันมี double แจ๊ะไง แล้วทีนี้ สี่สิบห้า เอ้ย เฮ้ย พอดีเลย โอ้ ผมสามารถอัพเป็นเลเวล เก้าสิบ ได้เลยจากการเก็บแค่ สอง รอบจากทั้งเบอร์นะ <laughs> ก็เหนื่อยอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่จะไปเก็บแร่เซนทอสก็ไปเก็บนะ ไปเก็บได้นะครับ ก็จะได้มันครบๆนะครับ แล้วก็มาฟาร์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการเก็บยังไงให้มันครบๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ขอตัวลาละ คนงานขุดเหมืองแร่ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มั่ว